Raccoon's Party.
ไม่อยากหลับตาเมื่อฉันมองเธอ ไม่อยากจะลืมภาพเธอที่เห็น ทุกอย่างดูดีในที่เธอเป็น และดีที่สุดในหัวใจฉัน
Come on, check this out, yeah now, baby girl, you hear me? Listen up and trust me, yo.
Hey.
Hey, listen at me ได้โปรดฟังฉันลองมาฟังนะคนดีที่เธอ
คอยถามทุกเวลาและนาที
เธอนั้น
คิดว่าตัวเองไม่ค่อยดี
เธอค้นหาคำตอบ
Yeah.
ฟ้าแล้วนี่ไงฉันเป่าตอบที่ดีอยู่แล้วไม่ต้องไปแบ่งให้ลำบากใจเป็นตัวเองแค่นั้นก็ทำให้โลกของฉันสั่นไหวมีแต่เธอในหัวใจ
เพราะเธอน่ะดูสวย
Nothing gonna change my love.
สายตาที่ส่งมามันทำให้ฉันต้องหยุด
Baby I love the way you are.
Oh baby
เธอเป็นคนเดียวที่ตามหา
Oh baby Oh baby baby ไม่อยากหลับตาเมื่อฉันมองเธอ ไม่อยากจะลืมภาพเธอที่เห็น ทุกอย่างดูดีในที่เธอเป็น และดีที่สุดในหัวใจฉัน เพราะทุกอย่างที่เป็นเธอมันดีอยู่แล้ว และทุกสิ่งที่เป็นเธอมันดีอยู่แล้วเธอจะเปลี่ยนแปลงมันทำไมทำเธอลำบากใจสิ่งที่เธอเป็นนั้นคือฉันรักมันฉันรักเธอแบบนี้
Hey listen at me ได้โปรดอย่าคิด
ว่าไม่ดีให้น้อยใจ
ที่เธออยากสวยเพื่อฉันไม่หวั่นไหว
แต่ที่ฉันรักแต่ก็ตรงที่หัวใจ
รอยยิ้มที่ได้ให้มา
Yeah.
สดใสและจริงใจไม่เคยจางทุกสิ่งที่เป็นเธอไม่เคยจะหายไปจากใจฉันผ่านไปนานกี่ปีเธอยังคงเป็นหนึ่งในใจฉัน Yeah
ก็เพราะเธอน่ะดูสวยงาม
Nothing gonna change my love.
สายตาที่ส่งมามันทำให้ฉันต้องหยุด
Baby
I love the way you are baby
เธอเป็นคนเดียวที่ตามหา
Oh baby oh baby
Baby
อยากหลับตาเมื่อฉันมองเธอ ไม่อยากจะลืมภาพเธอที่เห็น ฉันอยากดูดีในที่เธอเป็น
Yeah.
และดีที่สุดในหัวใจฉันเพราะทุกอย่างที่เป็นเธอมันดีอยู่แล้วและทุกสิ่งที่เป็นเธอมันดีอยู่แล้วเธอจะเปลี่ยนแปลงมันทำไมก็ทำเธอลำบากใจสิ่งที่เธอเป็นนั้นคือฉันรักมันฉันรักเธอแบบนี้
คงไม่ต้องการหรอกถ้าเธอ ไม่เป็นตัวเองและไม่คิดที่จะชอบถ้าเธอต้องหลอกตัวเอง ที่ฉันคิด
Yeah,
baby girl give you something รักทุกสิ่งที่เป็นคุณและฉันนับเป็นเพลง
do something.
You wanna be เป็นนางฟ้าเพื่อฉันรักตลอดไปแต่นางฟ้าพวกนั้นก็ทำให้ฉันต้องเสียใจอยากจะมีชื่อเสียงเพื่อฉันไม่อายใครแต่พวกคนเหล่านั้นก็ทำให้ฉันน้ำตาไหล
เสียใจ คน
Yeah be yourself my love ไม่ได้ชอบแค่ด้านนอกเพราะรักในใจเธอ
Yeah, be yourself my love.
Trust me everything ที่จะเจอมันทำให้ I love ทุกอย่างที่เป็นเธอ ครั้งหนึ่งความฝันก็ทิ้งฉันและหนีไปแต่วันนี้ฉันมีเธอก็ห่วงใยต้องเสียใจเธอไม่ต้อง perfect เหมือนกับคนเหล่านั้นแต่สำหรับตัวฉันเธอคือคนที่สำคัญตลอดไป
ไม่อยากหลับตาเมื่อฉันมองเธอ
Yeah.
ไม่อยากจะลืมภาพเธอที่ รักเธอทุกอย่างดูดีที่เธอเป็น
Come on, come on.
และดี ที่สุดในหัวใจฉัน
That's right.
เพราะสัญญาจะเป็นเธอมันดีอยู่แล้วและทุกสิ่งที่เป็นเธอมันดีอยู่แล้วเธอจะเปลี่ยนแปลงก็ทำไมทำเธอลำบากใจสิ่งที่เธอเป็นนั้นคือฉันรักมันและฉันรักเธอแบบนี้
โอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวขอขอแลกแลกไมค์ไว้นิดนึง
โอ้โห เป็นไงพล
โอ้โห เล่นดีมากเลยพี่เชิญทาง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี้ครับอ่ะขอขอไมค์สายคืนนะครับ
คือผมว่าวงนี้ผมไม่ต้องถามอะไรหรอก
อืม
ผมคุ้นเคยดีเป็นคนเชียงใหม่ผมพามาด้วยกันพลอยากรู้อะไรพลถามเลย
อ่ะให้น้องเลยครับ อ๋อ เอางี้ก่อนชื่อวงตะกี้เห็นเห็นพี่คนนี้
Raccoon's Party
Black is
ใช่ครับ
Raccoon's Party ครับ
อ่า นี่ครับ เป็นยังไงก่อตั้งกันยังไง ขอถามที่มาที่ไปก่อน
ต้องให้พี่ปอแล้วครับ
พี่ปอพี่ปอ
ก็เริ่มจากเป็นเพื่อนกันครับ
ครับ
เรียนที่เดียวกันครับ แล้วก็สนใจเอ่อแต่ละคนก็มีแนวทางของตัวเอง ก็
อืม
เลยว่ามาคุยกันว่าจะทำเพลงแนวที่แปลกใหม่ขึ้นมา
อืมอืม
อยากจะทำที่ผสมผสานมีแรปมีเอ่อ harmony แปลกๆเข้ามาเงี้ยครับ
อืมอืมแล้วพูดเหมือนเป็นเด็กดนตรีเลย
อืม
เอกดนตรีป่ะ
ครับใช่ครับ
อ่านดนตรีสิครับเด็กพายัพครับ
เอกดนตรีอ่ะสามคนเล่นเอกดนตรีหมดเลยเหรอ
อื
ใช่
อ๋อ
ม
ครับใช่ครับ
เพราะดูสองคนนี้ดูแต่งตัวดูแบบ
เจอกันที่มหาวิทยาลัย
ดู street มากแต่คนนี้เขาดูแต่งตัวดูดี
ผมไปสอนแล้วเขาก็อยู่ที่พายัพ
ผมผมไม่ได้ว่านะพี่
พยายามจะทำให้ทุก
คือสไตล์เดียวกันไง street แต่นี่เขาแบบ เอ้ยทำไมเขาดูเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูหล่อแบบ ไม่น่าคบอ่ะ
ลูกคุณหนูฮะลูกคุณหนู
จริงๆแล้วมี มีมีผลงานอยู่ด้วยที่เชียงใหม่เป็นวง
ครับ
อ๋อ
ใต้ดินอยู่ที่นั่นครับผม
เป็นยังไงครับผลงานที่นู่น
ก็จะเป็นประมาณ fusion rap ครับ ก็คือนำเอาเพลงแบบ จังหวะแบบแจ๊สบ้างป๊อปบ้างฟังบ้างรวมๆกันแล้วก็จะมีแรปเข้ามาผสมนะครับ
ครับ
ให้มันดูแบบกลมกล่อมนะครับ แต่มันจะมีความเป็นป๊อปซะส่วนใหญ่
อ๋อ กี่ซิงเกิลแล้วตอนนี้ทำไปกี่ซิงเกิลแล้ว
ครับ ตอนนี้หลักๆสามครับ
อืม
สามครับ
สามครับผม
สามแล้ว แล้ววิธีการทำงานล่ะ วิธีการทำเพลงสมมุติเออเริ่มยังไงอ่ะเผื่อแบบน้องๆทางบ้านเขาดูเขาเป็นตัวอย่างได้
เริ่มยังไงใช่ไหมอืม
ครับ
ก็จะเป็นสาม step
ครับผมสาม step ครับ
ครับผม ก็อย่างเริ่มเริ่มก็คือแบบจะทำดนตรีขึ้นมาก่อน
ครับ
อืม
เป็นทำนองดนตรีเลยครับ เสร็จปุ๊บพี่ต้าเขาจะแบบแต่งเนื้อแต่งเพลงแต่งแต่งทำนองแต่งหมดเลยครับ แล้วก็
ครับ
มาถึงผมก็จะแบบว่าดีไซน์การร้องให้มันเข้ากับเพลงอย่างเงี้ยครับผม
ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
สาม step เลยครับหนึ่งสองสามเรียงกันเลย
ครับ
อ๋อหนึ่งสองสามคนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนวาง
ครับผม
progression chord
ใช่ครับ
ใช่ครับ
วางรูปแบบดนตรี
ครับผม
ใช่
อ่าคนนี้ดีไซน์ เรื่อง
แต่ง
เอ่อ
คำร้อง
แต่งแต่งเพลงครับแต่งหมดเลย
แต่ง เนื้อร้องทำนองแล้วก็แรปครับผม
เนื้อร้องทำนอง แรปคนนี้ก็จะมาจัดให้เป็นตัวเราเองอีกทีหนึ่งอ๋อเพราะเมื่อกี้เห็นเขาเล่นคือเขาผสมได้ค่อนข้างลงตัวนะพี่นอนใน
ใช่
ครับ
ความรู้สึกผมคือ ตัวคนนี้เองวาง progression chord ก็ค่อนข้างสวยงามมีความเป็นฟิวชั่นอยู่ดูเพราะๆแต่แบบเออบวกกับคนนี้เข้าไปแล้วก็แบบเออ
ครับ อ่า
เออมันมันแปลก
ก็ยินดีภูมิใจนำเสนอ
ฮะ
ผมนี่กลับไปบ้านแต่ละครั้งที่เชียงใหม่เนี่ยก็เห็นว่านักดนตรีเชียงใหม่มีหลายหลายคนทีเดียวที่เก่ง
อืม
ถ้ามีช่องทางแล้วก็ทางนี้เนี่ยเราก็โอเพนอยู่แล้วให้มาแสดงความสามารถกันได้
อืม อืมและและไอดอลของแต่ละคนมีไหมครับ เออเออ
อ๋อ ก็มีเยอะเลยนะครับหมายหมายถึงว่า
อ่าอ่าขอสักคนสองคนไอดอลที่แบบเป็นฮีโร่ของเราตั้งแต่เด็กแล้วทุกวันนี้เราก็รู้สึกโอ้โหเราก็ยังชื่นชอบเขาอยู่อะไรเงี้ย
ประเทศ อ๋อก็ต้องเป็นพี่โดม
พี่โดม
ไม่เกี่ยวอะไรกับดนตรีเนี่ย
เฮ้ย
ครับ
ไอ้ยหล่อหล่อสู้ได้
อ่าประมาณนั้นครับ
อีกนิดนึง อืมอืม ตกลงอะไรพี่โดม
อ๋อ ดนตรีใช่ไหมครับ
เออ
ดนตรีสิครับอืม
ก็คือก็คืออ่าก็จะเป็นฝรั่งก็จะเป็นพี่พี่นาบ๊อบเจมส์ครับ
เอามาเออ
พี่นาบ๊อบเจมส์
ครับ
พี่นะบ๊อบเจมส์
บ๊อบเจมส์เป็นมือเปียโน
ครับพี่นาบ๊อบเจมส์เป็น
อ่า
แจ๊สอืม
มือเปียโนแจ๊ส
ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นไอดอลเลย
อ่า อ๋อ
พี่เขาเล่นน้อยแล้วเขาเล่นใช่ครับ
แล้วได้อิทธิพลมาด้วยในการเล่น
ใช่ครับ
อ่าแล้วแล้วอย่างคนนี้ล่ะครับ
ก็ของผมจะเป็นทูพัก เป็นแรปเปอร์นะฮะ
อ่าแรปเปอร์
อ่าตายไปแล้ว
อ๋อถูกพัก
แล้วก็ใหม่ๆ
อ่า
รุ่นใหม่ๆ ก็มีวิสคาลิฟา
เห็นแรปเปอร์นี่ตายไม่ดีสักคน
มันเป็นวิถีเขา
เอางั้นเลยเหรอ
คือไอ้เรื่องไอ้เรื่องทีนี้ก็ไม่ต้องเรียนแบบเอาเอาเฉพาะผลงานพออืม
พูดเล่นพูดเล่น เออเออเรื่องที่ดี
ว่าจะเรียนแบบอยู่
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
โอเคคนสุดท้าย
เออสุดท้าย
ก็ก็จะเป็นส่วนใหญ่ของผมเป็นจะเป็น อาร์ แอนด์ บี อะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็น Craig David อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ดูทรงแล้วไม่น่ารวมกันได้นะแต่ละคนนะ
แต่อันผมว่า อาร์ แอนด์ บี กับแรปเปอร์เนี่ยโอเค
อ่า
นะมันมีความผสมผสานใกล้เคียงกันวัฒนธรรมใกล้เคียงแต่เนี่ย
อืม อืม เอาแจ๊สไง
มารวม ใช่เพราะว่าฝั่ง อาร์แอนด์
อืม
บี Production Chord เขาก็หรูหราอยู่
อืม
มันลอยลงตัวแบบนี้ไงโอเคอยากให้ฝากช่องทางเออติดต่อ
ครับ มีมีที่ติดต่อกลับไหมเออ
ก็ Facebook ได้เลยครับผม Facebook slash Raccoon Party ครับ
อ๋อ
ได้เลยครับผมเข้าไปคุยกัน
ต้องไปกดไลค์ด่วนเลยครับ
ครับ
อ่าแล้วแล้วถ้าเขาจ้างไปเล่นไปไหม
อืม
ไปครับไปครับ
อ๋อไปเลยฮะไป
ไปเลยครับผม
รีบรีบรีบอย่างไวเลย
รีบรีบเลยรีบ
ทำไมจะไม่
ช่วงนี้
เลย
ล่ะใช่ไหม
ช่วงนี้เริ่มกรอบๆแล้วครับไปครับ
อ่า โอเคยังไงก็ขอขอบคุณ Raccoon's Party มากนะครับผมที่มาโชว์เจ๋งๆในรายการ Live@G ของเรานะครับแล้วก็อยากจะบอกน้องๆทางบ้านนะครับหรือผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่มีเพื่อนหรือตัวเองเล่นดนตรีอยู่นะครับก็เปิดโอกาส เวทีตรงนี้เนี่ย
ใช่
ในช่วงสนามปล่อยของเนี่ยให้ทุกคนได้มาโชว์ไม่ใช่ว่าจะต้องมี connection กับพวกเรานะสมมติว่าอาทิตย์หน้าอยากมาเล่นมาติดต่ออาทิตย์นี้ก่อนแล้วอาทิตย์หน้าผมขอลงแล้วเดี๋ยวเขาจัดให้ลงสามารถเล่นได้ทุกคนนะครับไม่ได้จำกัดว่าจะต้องมีเส้นมีสายขอย้ำนะครับให้มาโชว์กันที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยที่ตึกแกรมมี่เนี่ยก็จะมีโปรดิวเซอร์ที่เขานั่งดูอยู่หรือว่าค่ายต่างๆเนี่ยคุณอาจจะเป็นหนึ่งในศิลปินในอนาคตของตึกเราก็ได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ขอขอบคุณ
อืม
Raccoon's Party ครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmmmusic บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี